นี้เราอยู่บนภูเขาเนาะ มาชมหิมะนะคะ แต่มันก็เป็นหน้าร้อนนะคะ จะมีอยู่ไม่เยอะนะคะ มาชมกันพี่น้อง เดี๋ยวจะเปิดกล้องหลังนะคะ ให้ชมหิมะกัน เก็บไว้เป็นความทรงจำนะคะ สวยมากทางโน้นนะคะ ที่มองเห็นขาวๆ ฟ้าๆ ทางโน้นจะเป็นทะเลสาบเนาะ ทะเลสาบบ้านเฮาเนาะ นี่นะคะ ขาวๆ นี่คือทะเลสาบ มันสวย เราขึ้นกระเช้ามานะคะ ขึ้นกระเช้ามาที่นี่ ก็มีวิดีโอนะคะ ยังไม่ทันได้ลงให้เพื่อนๆ ชม สวัสดีน้องรัฐ โย่ ยาย น้องรัฐ น้องรัฐ ยายมาสูงเลยวันนี้ ปีนภูเขาขึ้นมาเลย สูงมาก แล้วก็วิวมันสวยมากน้องรัฐ นั่นน่ะ หิมะ สโนว์จ้ะ มีสโนว์แต่ไม่เยอะนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่หน้ามันแล้วเนาะ มันละลาย สวัสดีค่ะ โอ้ย เอื้อย เอื้อย มาเบิ่งหิมะ <laughs> พี่ยายไซ ฮ้อนบ่ บ่ฮ้อนค่ะ อยู่ข้างบนมันบ่ฮ้อนเด้เอื้อย เพราะว่ามันลมอะ มันลม ลมมันเย็นแบบว่า มันสวาดเสวยน่ะแหม บ่ฮ้อนจ้ะ บ่ฮ้อน น้องวาน น้องทิพย์ สวัสดีค่ะ ทักทายทุกคน เก็บไว้ดูเนาะ ชัดบ่จ้ะ ภาพชัดบ่คะน้องทิพย์ ภาพชัดบ่ น้องรัฐ ภาพชัดไหม น้องวาน ชัดไหมคะ แล้วมันสวยมาก <laughs> สวยจะไม่รู้จะพูดสวยยังไง เมื่อคืนเนาะ เมื่อวานไปเจอแถวที่พักเนาะ ก็สวยแล้วนะ ตรงนั้นสวย สวยจึ้ง สวยจึ้งตาตี่แล้วนะ แล้วยิ่งขึ้นมาบนเขาแล้วยิ่งช็อกหนัก มันงาม หมู่เฮาบ่เคยเห็นเนาะ บ่เคยเห็นหิมะ <laughs> สวยจึ้งอึ้งตาตี่ว่าซั่น ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มาชมด้วยกัน
Oh my God.
ก็มีเพื่อนๆ ไม่ใช่เพื่อนๆ เพื่อนร่วมมาชมด้วยเนาะ ส่วนมากก็ตรงนี้มันจะเป็นร้านกาแฟนะคะ ร้านกาแฟที่อยู่ข้างบน เราก็ไม่อยากแพนกล้องขึ้นไปเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าก็สิแต่งโตบ่คือบ้านเฮาเนาะ เดี๋ยวเขาเจ้าสิว่ายายคนนี้ <laughs> โอ้ย น้องรัฐ ขอบคุณนะคะ โยนกล่องของขวัญเหรอ ใครได้มั่งเนี่ย ขอบคุณน้องรัฐมากนะ เดี๋ยวยายไปโยนกลับ ยายไม่ได้ตังค์นะเดือนนี้ เพราะว่ามันไม่ทัน มันตัดไม่ทัน ยายมี 100 เหรียญ 105 เหรียญแล้ว แต่มันไม่ทันเดือนนี้ น้องวันได้ตังค์ไหมอ่ะ เดือนนี้น้องวันน่าจะได้แล้วเนาะ คุณไหมเขาบอกเขาได้เงินเดือนออกเมื่อวานเนาะ ไปชมคลิปเขาอยู่ น้องรัฐก็น่าจะออกแล้ว ได้ตังค์เยอะไหม ขอบคุณน้องรัฐมากนะ โอ้ย น้องรัฐ น้องรัฐมาแจกของขวัญบ้านยาย ใครได้บ้าง ภูเขาหัวโล้น ใช่ค่ะ ข้างบนมันจะบ่มีต้นไม้เด้เอื้อย มันจะเป็นหม่องเขาเล่นสกี หม่องเขาเล่นสกี ยามมันมี เขาเอิ้นหน้า หน้าวินเตอร์ หน้าหนาวน่ะแหม หม่องเป็นหม่องเขาเล่นสกี สิบ่มีต้นไม้ <laughs> พี่ได้ใบนำเขาบ่ ได้ของขวัญบ่ ใครได้ของขวัญมั่งน้องรัฐ ยายมองไม่เห็นเลย มีน้องทิพย์เบลเยียมได้ของขวัญน้องรัฐหนึ่งใช่ไหม มีพี่มิตร สวัสดีค่ะ พี่มิตรได้ของขวัญน้องรัฐหนึ่ง ขอบคุณนะคะ พี่มิตรพามาไกลค่ะ วันนี้พามาชมหิมะแต่เหลือไม่เยอะนะคะ เหลืออยู่นิดเดียวเองนะ มันสิยังจะเหลือที่บ่ทันละลายนะคะ ที่ยังไม่ละลายคือหิมะหลายหลายร้อยปีที่มันสะสมไว้หนาๆนะคะ ส่วนใหญ่นะคะที่มันไม่หนามันก็ละลายไปหมดแล้วเนาะ เพราะมันเป็นฤดูร้อนทางนี้เนาะ ร้อนคือบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ อุณหภูมิน่าจะ 30 กว่านะคะ 30 40 กว่า แต่อยู่บนนี้มันไม่หนาว มันลม มันที่เขาเจ้าเล่น เขาเรียกเล่นอะไรนะ บอลลูนน่ะแหม อยู่ไสล่ะ บางหันมีอยู่สามสี่ลำ มีคนอยู่นะคะ ทางนี้ก็มีคนเยอะอยู่ ก็จะให้ดูนิดๆ เดี๋ยวเราจะ มีพี่ FC รัชยาหัวเราะ มีใครได้รางวัลบ้าง มีใครได้รางวัลบ้าง มีน้องทิพย์เบลเยียม ใช่ไหมคะ ได้รางวัล แล้วก็มีพี่มิตร แล้วใครอีก ก็ต้องมีห้ากล่องสิ ใครได้รางวัลอีก เย้ ยาย <laughs> ขอบคุณมากมากนะ ขอบคุณทุกคนเลย แคปไว้ให้ยายด้วย ยายไม่ได้เข้าไปทักทายในไลน์กลุ่มนะคะ เพราะว่าบางทีกลับไปกลับบ้านไปห้องนอนที่พักมันก็ดึกแล้วเนาะ ก็เปิดอ่านนะคะ เปิดอ่าน แต่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วยังไม่ทันมีเวลาเปิดอ่านเลย เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวกลับไปกลับห้องก่อน น่าจะกลับดึกๆ เผลอๆช่วงบ่ายอาจจะไปว่ายน้ำนะคะ คุณไม้ สวัสดีค่ะ คุณญาดาจ้า คุณไหมไม่ได้รางวัลเหรอ น้องรัฐเขาโยนของขวัญอ่ะ ใครได้มั่งอ่ะ ผ่านมาได้แค่ 4 เหรียญกว่าอาทิตย์หนึ่งค่ะ อ๋อ ที่ผ่านมา ฮะ อาทิตย์หนึ่งได้ 4 เหรียญก็ได้เยอะอยู่นะ น้องวัน แต่เดือนนี้ได้ตังค์แล้วใช่ไหมเดือนนี้ แต่พี่ได้น่าจะ 100 กว่าเหรียญ 105 106 เหรียญแล้วแหละ แต่มันตัด มันไม่ให้ตังค์เดือนนี้นะคะ มันจะไปออกเดือนหน้า เดือนสิงหาค่ะ จะเบิกได้เดือนสิงหาเนาะ คุณไหมอาจจะได้เยอะ เพราะว่าคุณไหมปัง คลิปงูเนาะ คุณไหมแล้วก็น้องรัฐนะคะ คลิปปังมากเลย จะได้เยอะ เจอยายใสใช่ ไม่เจอค่ะ ไม่ได้เจอ เพราะว่าอยู่คนละประเทศ จะพยายามให้ดูนะคะรอบๆอุ๊23 23ดวงตา 5 love ไม่เคยเยอะขนาด top fan ใครได้ top fan บ้าง มีน้องรัฐได้ มีน้องวันได้เลข3น้องรัฐได้เลข2ใครอีก ใครได้หมายเลข1คุณไม้ top fan ได้หมายเลข1เหลือ13คนนะคะ เพราะว่ายายไม่ค่อยไลฟ์เนาะนานๆเดือนละครั้งสองครั้งมันก็เลยไม่ค่อยมีดวงตาเนาะเนี่ยเราจะเก็บไว้เป็นเพิ่งได้6นาทียายว่าจะอยู่สัก10กว่านาทีนะคะ ไว้อย่างน้อยๆเนาะเรามาเปิดดู <laughs> มาเปิดไลฟ์มาเปิดไลฟ์วันนี้ดูเนาะเราเก็บไว้เนาะคุณไหมเนาะเราก็ไม่ได้คิดเราก็ไม่รู้หรอกเราจะยังอยู่ไหมวันนี้พรุ่งนี้เนาะเอาไว้เราไม่อยู่ก็ลูกหลานก็จะได้เข้ามาดูเนาะแบบเออยายยายย่าเราเคยมาเที่ยวแล้วนะ <laughs> นั่นน่ะ snow คุณไหมคุณไหมเพราะว่าเรามามันไม่ใช่หน้า snow มันก็เลยเหลือแค่นี้ แต่ที่ยายไปนะคะยายญาดาไปแล้วไม่ใช่ตรงนี้นะคะเป็นที่อื่นทางด้านนู้นแต่สวยมาก เพิ่งมาเจอตรงนี้ แต่ตรงนี้มันลงไปไม่ยากเลย ลงไปง่ายมาก แต่มันจะไม่เห็นวิวสวยนะคะแต่ด้านโน้นวิวสวยมากถ่ายวิดีโอแล้วนะคะเดี๋ยวจะหาเวลาลงให้เพื่อนๆไม่ได้แข่งกับใครค่ะทำไปเรื่อยๆไม่ได้แข่งหรอกจะไปแข่งกับใครอะเนาะน้องวัน เราไม่ได้แข่งกับใครหรอกก็แข่งกับความสามารถตัวเองนี่แหละ แต่อย่างน้องวันก็จะมีคลิป Premiere ใช่ไหมคะคลิป Premiere เนาะลงคลิป Premiere เป็น หลายๆคนก็จะบอกว่าคลิป Premiere มันก็จะมีรายได้เพิ่มเป็น2เท่าใช่ไหมคะยายแอลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยายแอลขอบคุณมากนะคะ ที่มาถึงบ้านเลย มาเยี่ยมยายญาดาวันนี้พามาเที่ยวไกลค่ะ อยู่สวีเดนนะคะ พามาดูหิมะ แต่หน้านี้มันไม่ใช่หิมะ <laughs> มันก็คือแบบมาหาเห็ดบ่แม่นหน้าเห็ดนะยายแอลมันก็เลยได้แค่นี้เนาะเลยได้แค่นี้ น้องรจนา น้องรจนาสวัสดีค่ะ ได้รับแพ็กเกจสมาชิกของขวัญรัชยา <laughs> น้องรจนาที่น้องรถซื้อไปมันหมดอายุใช่ไหมถึงได้แพ็กเกจนี้ ถ้าเรายังเป็นสมาชิกอยู่มันจะไม่ได้ แสดงว่าเพิ่งหมดอายุเนาะขอบคุณนะคะ น้องรัฐน้องรัฐขอบคุณ น้องรัฐโยนสองครั้งหรือว่า ส่งแพ็กเกจสมาชิกแบบของขวัญหนึ่งรายการ โอเค เพราะมันโชว์หน้ายายสองรอบอะร้านตัดสูตรสวัสดีค่ะ น้องชายหนุ่มอุบล หนุ่มอุบลได้นะคะ ตอนนี้หนุ่มอุบลไม่ได้มาอยู่หน้าไลฟ์นะคะ แต่เป็นสมาชิก เป็นผู้ติดตามเนาะของยาย ก็จะได้สมาชิกด้วยนะคะ ขอบคุณมาก คุณน้ำอ้อย สวัสดีค่ะ ได้รับแพ็กเกจ คุณน้ำอ้อยปกติน้องน้ำอ้อยจะเป็นสมาชิกบ้านยายญาดา แสดงว่าหมดสมาชิกไปแล้วเนาะ ก็พอดีเลยได้รับของน้องรัชยา ต่อเลยนะคะ ได้รับต่อ มีน้องน้ำอ้อยคนหนึ่ง ยายแอลไม่ได้นะคะ ยายแอลยังไม่ได้ มีน้อยน้ำอ้อยหนึ่ง น้องรจนาหนึ่ง แล้วก็พี่มิตรหนึ่งนะคะ แล้วก็ร้านตัดสูทหนึ่ง สามแล้ว สี่นี่น่าจะเป็นน้องทิพย์เบลเยียมไหมคะ ที่ยายเห็นอะ เป็นตัวสีไม่เหมือนเพื่อนอะ น้องวันทำไมไม่ได้อะ น้องวันอายุหมดแล้วเนาะ หรือว่าคนละโปรไฟล์ที่น้องวันมาสมัครสมาชิกให้พี่อะ น่าจะได้วันนี้ที่น้องรัฐโยนเนาะ คุณใหม่ก็ไม่ได้ <laughs> คุณใหม่ก็ไม่ได้ ดีใจกับคนที่ได้สมาชิกนะคะ แต่ส่วนใหญ่ไม่ได้อยู่ที่นี่เนาะ พี่มิตร คุณมิตรก็ไม่ได้อยู่นะคะ แต่ว่าได้รับมันก็จะโชว์ขึ้น โชว์ขึ้นเนาะ พี่วานนะคะ ทักทายจากน้องรัฐนะคะ ถ้าไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใครก็ขอโทษด้วยค่ะเด้อ ขอโทษหลายๆ กว่าจะเดินทางมาถึง ใช่ ใช่ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ยายแอล ยายญาดาก็ไม่ได้ไปหายายแอลนานแล้วเนาะ ไปตั้งแต่สมัยยายแอลร้องเพลง ยายแอลผ่านหรือยังคะ ไปอยู่นะคะ เมื่อ 4-5 วันที่แล้วก็เห็นยายแอลร้องเพลงอยู่นะ แต่จำไม่ได้ว่าเห็นร้องอยู่บ้านใคร คุณติ๋มไหม ไปวันนั้นฟังอยู่นะคะ แต่ไม่ได้ลงไปนะคะ บ้านคุณติ๋มหรือบ้านพี่มาศนี่แหละที่เห็นยายแอล หรือว่าบ้านยายแอลเองก็ไม่แน่ใจเนาะ นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่มาเตือนความทรงจำกันเนาะ ก็จะได้กลับไปหากันนะคะ ขอบคุณมากมาก 11 นาทีแล้ว พี่ คุณสีกุ้ง สวัสดีค่ะ คุณสีกุ้งมาช้าไปไม่ได้รับกล่องของขวัญ <laughs> ของขวัญน้องรัฐโยน สอง วันนี้บ้านไหมไลฟ์สไตล์เงินออกบ้าน บ้านสีฟ้าก็เงินออกจ้า โอ้ย ดีใจกับคุณไหมมากๆ เลย ได้เยอะไหมคะคุณไหม เดือนนี้ได้กี่เหรียญคะ ได้กี่เหรียญเดือนนี้ของบ้านเราอะ บ้านแดงเราอะ ได้เท่าไหร่ น่าจะได้เยอะอยู่นะ แค่คลิปงูคุณไหมก็ได้เป็นพันกว่าบาทเราแล้วเนาะ มีคลิปหนึ่งได้ตั้ง 400-500 อะ คลิปงูอะเนาะ ตอนนี้คลิปงูไม่ได้ลงแล้วใช่ไหมคุณไหม บ่ได้ลงแล้วแม่นบ่ ผ่านแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะคุณญาดา อุ๊ย ดีใจด้วยนะคะยายแอล ดีใจด้วย น้องวัน อ๋อ น้องวันบ้านนี้ที่เป็นสมาชิก บ้านนี้เป็น บ้านนี้เป็น FC หรือบ้านจริงน้องวัน เป็นบ้านจริงใช่ไหมคะ ส่วนที่ โปรไฟล์ผมยาวๆ นั่นคือ FC ใช่ไหม พี่ก็งงเหมือนกันนะ <chuckles> ไปร้องหลายบ้านเลยค่ะ คุณญาดาชอบร้องเพลง ใช่ ญาดาก็ชอบ ยายแอล แต่ญาดาไม่ค่อยมีเวลา ไม่ค่อยมีเวลาได้ไปช่วยเพื่อนเลย พี่มาดมาช่วยยายาดาร้องเพลงจนผ่าน ญาดายังไม่มีโอกาสได้ไปช่วยแกเลย ได้ไปร้องให้แกวันเดียวค่ะ ครั้งเดียวนานแล้วอะ เพราะมันเป็นคนไม่ค่อยว่าง <chuckles> แต่ก็โชคดีนะคะเพื่อนๆมาหาเนาะ เป็นคนที่แบบก็ยังโชคดีที่เพื่อนๆมาหานะคะ ที่ยังเหนียวแน่นกันอยู่ก็เกาะกลุ่มกันไปค่ะ ยายแอลผ่านมีรายได้แล้วใช่ไหมคะ มีรายได้ คือหมายถึงว่าได้รับเงินหรือยัง หรือว่าอยู่ในช่วงเก็บเหรียญ แน่น้องวานพี่วันได้กล่อง อ๋อ อ๋อ ได้วัน น้องวันได้กล่องตะกี้ใช่ไหม อ๋อ ไม่ มันจะมีบ้านหนึ่งไงที่เข้ามาบ้านผมยาวๆ น้องวันน่ะ บ้านนั้นน่ะเขายังไม่ตัวเขียวไง ก็เลยไม่แน่ใจว่าบ้านไหนที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วมันจะไม่ได้ พี่เนไซโอ้ พี่พวง พี่พวงระยาสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ แอบมาโยนหลังบ้านน้อง ยังไม่ทันได้กลับไปหาเลย <giggles> ขอบคุณนะคะ พามาดูหิมะ มาเบิงหิมะค่ะ เฮามันหนาวก็จริงนะคะ แถวเชียงใหม่ดอยอินทนนท์แต่ว่าเฮาสิบ่มีหิมะ แต่ตอนนี้มันเป็นหน้าร้อนที่นี่นะคะ หิมะมันจะละลายหมด เหลือตั้งแต่หิมะที่มันหนาๆนะคะ แบบเนี้ย หิมะหลายร้อยปีที่สะสมไว้ มันจะยังไม่ละลายนะคะ ที่มันแบบ อันนี้มันก็ละลายไปหมด ตรงนี้มันจะเป็นไม่มีต้นไม้นะคะ เป็นภูเขาแต่ไม่มีต้นไม้ เพราะหน้าหนาวมันจะเป็นลานเล่นสกีของคนที่นี่ ขึ้นมาไม่ใช่ ห่างจากพื้นนะคะ กี่เขาเรียกยังไงนะ กี่พันไมล์ห่างจากน้ำทะเลเนาะเขาจะเอิ้นกันจั่งซั้นเนาะยายก็ลืมนะคะ เออ นี่ไงน้องวัน FC FC <laughs> มาแล้ว FC ไม่ได้ค่ะน้องรัฐเออ ไม่ได้ไม่ได้ เพราะว่าบ้านจริงน้องวันเป็นเขาเป็นสมาชิกอยู่แล้วนะคะเขายังไม่หมดอายุนะคะ เนี่ยพี่ถึงบอกว่าทำไมน้องวันไม่ได้สมาชิกนะคะ ก็จะมีที่ได้ก็จะมีคุณเม็ดน้องรจนา คุณน้ำอ้อย แล้วก็คุณที่เบลเยียมไหม แล้วก็อีกคนนึงไม่รู้ใครนะคะ เพราะมันจะเป็น5กล่องอะนะคะ คุณสีกรุงก็ไม่ได้ตะกี้ตัวไม่เขียวนะคะ แม่พวงระยะเราก็เป็นสมาชิกอยู่แล้วเนาะไม่อยากเรียกแม่อยากเรียกพี่เนาะเราจะได้ใกล้กัน <laughs> เนาะเราจะได้ใกล้กันเข้ามา <laughs> ให้แม่สายทองเป็นแม่คนเดียวก็พอกับคุณแม่บุญ <laughs> กับคุณแม่พวงระยะเราเป็นพี่เป็นเรียกกันพี่แม่ก็ได้เนาะน้องรัฐจะเรียกแม่เนาะแม่พวงนะคะ หนูแคปให้อยู่จ้าแคป เดี๋ยววันนี้จะไป เดี๋ยวกลับถึงที่พักจะไปเปิดไลน์อ่านนะคะตั้งแต่เมื่อวานแล้วไม่ได้เปิดไลน์เลย ยายว่ายายจะลงแล้วนะคะได้16 นาทีแล้วทางนู้นค่ะทางนู้น สวยมากเลยทางนู้นก็จะเป็นทะเลสาบนะคะ แต่ตรงนี้เป็น snow เป็นหิมะขาวๆทางนู้นเป็นทะเลสาบอยู่ใต้ อยู่ข้างล่างนะคะ อุ้ยว่าสีลงตาขึ้นมา24 บาทเนี่ย ใช่พี่วันได้อ๋อเหรอ อ๋อพี่วันได้อีกบ้านสวยๆบ้านโปรไฟล์ใหม่นะใช่ไหมคะก็สวยทุกบ้านแหละ งั้นก็เอาที่สบายใจเป็นแม่ของลูกๆของน้องไหม <laughs> น้อง ไหมกับน้องรัฐเด้อแอดให้ยาย ดายกเว้นให้นะคะว่าซั่น <laughs> เก่งนะ แม่พี่พวงระยะเราเก่งมากเลยไลฟ์แต่ละทีเนาะ ตาเยอะมากนะคะน้องรัฐก็ตาเยอะคุณไหมก็ตาเยอะ อย่างยายาดากับน้องวันอย่างเงี้ยนะคะมี19 20นี่ถือว่า work มากเลยอะ <laughs> น้องรัฐ ขออนุญาตลงแล้วนะคะ เดี๋ยวขอปลดประแจให้ ถ้ายายาดาไม่ได้อ่านใครก็ขอโอ้คุณสุชาติสวัสดีค่ะคุณสุชาติเพิ่งมา สวัสดีนะคะขอบคุณคุณสุชาติมากสวัสดีทุกช่องนะคะทักทายจากคุณสุชาติ คุณสุชาตินี่ก็น่าจะผ่านแล้วเนาะเพราะว่า เราเจอกัน support กันนานนานแล้วเนาะเจอกันอยู่เนี่ยใช่ไหมคะคุณสุชาติได้จริงด้วยน้องลั่นเอา <laughs> ตัวเองได้ยังไม่รู้ตัวอีกใช่ไหมน้องวันแสดงว่าบ้านนี้หมดอายุใช่ไหมน้องวัน หมดอายุยังไม่ทันต่อมันก็เลยได้ใช่ไหมโอเคเข้าใจแล้ว ขอบคุณทุกคนนะคะขอให้ทุกคนร่ำรวยนะคะให้ได้รับเงิน จากพี่ยูกันทุกคนนะคะ ยายแอลก็ขอให้ได้รับเร็วๆนะคะถ้ายังไม่เคยได้รับพี่วันก็ขอให้ได้รับเดือนหน้าเนาะพร้อมกันกับพี่ยาดานี่แหละน้องชบา พี่กำลังจะลงพี่กำลังจะลงน้องชบาแก้วขอบคุณนะคะพี่พามาเที่ยวไกล วันนี้พามาเที่ยวสวีเดนนะคะมาดูหิมะมาดูหิมะทางโน้นทะเลสาบ ทางนี้ snow หิมะ100 ปียังไม่ละลายนะคะเพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าร้อนเนาะ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณน้องชบา น้องชบาจ้าจากพี่ไหมนะคะ เดี๋ยวยายาดาจะขออนุญาตปลดประแจคนที่มีประแจก่อนเนาะเดี๋ยวจะไปคอมเมนต์ช็อตไม่ได้นะคะ เห็นประแจอยู่ที่บ้านยายแอลเนาะเดี๋ยวยาดาขออนุญาตปลด นำออกแล้วนะคะยายแอล เราจะได้ไปหากันได้เนาะ เหลือใครอีก นอกนั้นไม่น่าจะมีใครแล้ว นี่ไง อยู่ห่างๆ พี่อยู่ห่างๆ เดี๋ยวปลดประแจเอื้อยสิได้ไปคอมเมนต์คลิปสั้นได้ อ้าว ไม่มีแล้วนี่ค่ะ อยู่ห่างๆ ทำไมมันปลดไม่ได้ล่ะเอื้อย นำออก นำออก อ่ะ ปลดได้ ปลดได้แล้ว ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เราจะเจอกัน เดี๋ยวมีเวลาสิลงคลิปขึ้นกระเช้าให้เบิ่งนะคะ ขอบคุณมากนะคะทุกคน ดีใจมากๆ บ๊ายบายค่ะ ยกมือเลยค่ะ สวัสดีรวมค่ะ จากน้องรัฐอีกบ้านหนึ่งนะคะ บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณทุกคน รวยๆ รวยๆ นะคะ ไม่ได้ทักทายใคร ก็ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสติกเกอร์น่ารักน่ารักจากน้องวาน บ๊ายบายค่ะ